ครับสวัสดีสมาชิกครับ วันนี้ก็มีมีดทรงโบวี่นะครับ ด้ามฝักเป็น ไม้พยุงนะครับ นะครับสันแกะลายนะครับ ด้ามเป็นด้ามไม้พยุงนะครับ ข้างในเป็นเหล็กตะไบนะครับ เป็นมีดทำจากเหล็กตะไบนะครับ สองเล่มนี้คล้ายๆกันนะครับ นะครับ สำหรับด้ามกับฝักนะครับเป็นไม้พยุงดำนะครับ ก็มาดูข้างในกัน ทรงโบวี่ก็จะประมาณนี้นะครับ ทิ้งลาย ตะไบนะครับนี่สันจะแกะลายตลอดด้ามนะครับ นะครับ กาดเป็นกาดทองเหลืองนะครับ ด้ามจับก็ถนัดมือนะครับ ดูนะครับ นี่ครับ คมนะครับ สามารถใช้เดินป่าได้เลยนะครับมีดทรงประมาณนี้นะครับฟันไม้ฟันอะไรได้หมด ฟันไม้ฟันกิ่งไม้ได้นะครับ สามารถเดินป่าได้เลยนะครับมีดทรงนี้นะครับ นะครับ ด้ามฝักก็จะคล้ายๆกันนะครับ มาดูอีกเล่มนะครับ ครับอีกเล่มก็ทรงคล้ายๆกันกับเล่มแรกนะครับ นะครับไม่ต่างกันนะครับ แกะลายเหมือนกันนะครับลายตลอดด้ามนะครับ นะครับหมุดนะครับ เป็นหมุดหกตัวนะครับ รวมกับ หมุดท่อทองเหลืองนะครับ หนึ่งตัวนะครับ หมุดนี้ตอกย้ำทุกทุกตัวนะครับ นะครับ ย้ำทุกตัวนะครับ กันหลวมนะครับ มีดคมนะครับ เดี๋ยวจะรีวิวเกี่ยวกับคมมีด ต่อไปนะครับ นะครับราคาเล่มละ สองพันสามร้อย บาทนะครับรวมส่งนะครับ นะครับโอเคครับผมฝากผลงานครับ